แกะกล่อง edifier g200 ลำโพงบลูทูธจิ๋วเสียงดีพกพาสะดวกด้วยแม่เหล็กเป็นไงมาดูกันเลยครับ ที่ขนาดต้องบอกว่าเล็กสุดๆนะ แล้วก็น้ำหนักเบา สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ต่างๆ ได้เลยนะครับโดดเด่นด้วยดีไซน์โปร่งใสนะครับ แล้วก็มีแสงไฟ RGB แบบนี้เลยนะครับ สร้างบรรยากาศสวยงามเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์แน่นอน USB-C แล้วก็สายคล้องแบบนี้เลย ขึ้นชื่อว่าเป็น edifier นะ คุณภาพเสียงดีนะครับ เสียงดังเบสแน่น ให้รายละเอียดเสียงครบถ้วนแน่นอนนะครับ เพราะด้วยความที่เป็นคลิปแม่เหล็กแบบนี้นะ จะติดบนอะไรก็ง่ายสุดนะ แม้แต่ในโทรศัพท์ก็สามารถติดอย่างนี้นะครับ และกำลังไฟแม่เหล็กนี่คือแรงมากนะ เราสามารถวางแบบนี้ดูหนังฟังเพลงต่างๆ ได้ง่าย ๆเลยนะครับ สามารถไปติดตั้งบนอะไรก็ได้นะครับ ติดตั้งง่ายสุดๆนะครับ ตู้เย็นก็ง่ายๆ แค่นี้เองครับ บอกเลยว่า work สุดๆ
ต้องเรียกว่าอะไรที่เป็นเหล็กติดได้หมดเลยนะครับ
เขามีถึง 2 โหมดให้ใช้นะครับ ก็คือโหมดฟังเพลงและก็เล่นเกมในตัวนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 7 ชั่วโมงนะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับมาตรฐาน bluetooth 5.3 นะครับ เชื่อมต่อรวดเร็วเสถียรแน่นอนสำหรับการเชื่อมต่อเนาะก็ง่ายสุดๆนะครับ แค่เปิดบลูทูธก็จะเจอ G200 แบบนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว โดยรวม edifier g200 ถือว่าเป็นลำโพงบลูทูธแจ๋ว เสียงดีพกพาสะดวก ดีไซน์ทันสมัย ฟีเจอร์ครบครัน เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ในราคาคุ้มค่านะครับ ใครที่สนใจก็สามารถซื้อได้จากตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ
And on we'll go.